ในในแชทอะค่ะ มีคำถามอีกข้อคำถามหนึ่งอะค่ะ คุณอำพันธ์ถามว่า ตกทานยาละลายลิ่มเลือด ใช้น้ำสมุนไพรในตัวแทนได้ไหมคะ ต้องการหยุดยาละลายลิ่มเลือดค่ะ หนูเรียนถามป้าหมอกันดารได้ไหมคะ อันนี้ค่ะ เพราะว่าเฮียเวทกำลังทำอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าอาจารย์หมอวัชระยังไม่ยอมค่ะ บอกเรื่องทานยาไปก่อน
อ๋อค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว ตัวอาการนะคะก็เราเรามีตัวชี้วัดใช่ไหมคะ ว่า
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าสบายระหว่างกินยากับไม่กินยาอันไหนมันสบายกว่ากันใช่ไหมคะแล้วจริงๆการกินยาละลายลิ่มเลือดสำหรับประสบการณ์ตัวเองนี่ไม่ประทับใจเลยค่ะเพราะว่ามันนอกจากจะไม่รู้ว่าเขาเขาคือเขาก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะที่จะละลายลิ่มเลือดถ้ามันเกิดใหม่ นะคะแต่ถ้ามันเกิดเก่าอยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือไม่ อ่าไม่สามารถที่จะไปละลายได้อ่าแบบชนิดเหมือนกับเราล้างท่อนะคะแต่ถ้าเผื่อเป็นเกิดใหม่แล้วใช้ลักษณะของหัตถการที่ใส่สายเข้าไปตรงลิ่มเลือดแล้วเอายาเข้าไปละลายอย่างนั้นแหละค่ะละลายได้แน่ๆแต่ว่าถ้าเราไม่ขจัดต้นเหตุนะคะที่เป็นสาเหตุของการเกิดไขมันอุดตันหรือว่าการลิ่มเลือดที่อุดตันเนี่ยก็จะยังเกิดขึ้นใหม่ได้อีกนะคะ คราวนี้ กลับมาที่เรื่องของการใช้น้ำสมุนไพรในการปรับสมดุลและก็การเอาพิษออกในศาสตร์ของแพทย์วิถีธรรมเท่าที่ฟังมานะคะก็ถือว่าเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็สำหรับตัวเองนี่ก็ยอมรับได้นะคะถ้าเราขณะนี้ไม่มีอาการ นะคะไม่มีอาการเราก็ใช้น้ำสมุนไพรของเราอย่างเดียวเพราะว่าเขาจะไม่มีผลข้างเคียงให้มันเราต้องมาคอยระแวงว่าจะมีเลือดออกเส้นเลือดแตกเพิ่มแถมมาให้เราไหมนะคะ ซึ่งซึ่งถ้ามันเกิดเหตุอันนั้นเนี่ยกว่าเลือดจะหยุดก็จะค่อนข้างยากค่ะเปลี่ยนจากตีมาเป็นแตกนี่ก็ไม่ไม่ค่อยสนุกนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเราจะ สามารถที่จะวางสมมุติว่าเราจะ ถอนไม่ใช้ยาแล้วเราก็ปฏิบัติตัวเข้มนะคะแล้วก็การใช้ตัวน้ำสมุนไพรหรือน้ำปัสสาวะเนี่ยก็ต้องใช้เป็นลักษณะเป็นยานะคะท่านจะไม่ใช่ดื่มๆเลิกๆนะคะท่านท่านก็ต้องใช้ตลอดเวลาแล้วในขณะเดียวกันการผลิตยาของท่านอะค่ะ ท่านก็ต้องผลิตยาที่มีประสิทธิภาพนะคะยาที่จะมีประสิทธิภาพได้ท่านก็ต้องประกอบไปด้วยอาหารที่สมดุลใช่ไหมคะไม่มีพิษแล้วก็มีการ ระบาย ตัวพิษออกมีการปรับสมดุลอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วถึงถ้าท่านเกิดมีอาการใหม่ขึ้นมานะคะ ท่านก็จะสามารถรู้ได้ใน ในเร็วนะคะคือคือรู้ได้เร็วซึ่งตอนนั้นก็จะไปใช้ยาร่วมด้วยก็ไม่ได้เสียหายนะคะเราก็ใช้ประทะประทังไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าเราจะเอาไปป้องกันเขาไว้ตลอดไหมถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเองนะคะสำหรับเรื่องของยาในในแง่ถึงการกินยาเพื่อป้องกันเนี่ยค่ะ ก็จะก็จะไม่กินค่ะเรามีอาการก่อนเราค่อยใช้ค่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะป้าหมอ ป้าหมอกันดาคะคุณอำพันธ์บอกว่าท่านสโตรกมาสี่ปีค่ะ
ค่ะถ้าสี่ปีแล้วเนี่ยตอนนี้ท่านไม่มีไม่ได้มีอาการเกิดซ้ำนะคะท่านก็สามารถที่แล้วท่านสามารถปฏิบัติตัว ได้ได้เทคนิคเก้าข้อหรือยาเก้าเม็ดได้มีประสิทธิภาพพอควรนะคะไม่ต้องถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะให้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะทดลองได้ค่ะ เพราะว่าถ้าท่านเกิดมีอาการขึ้นมาใหม่ทำท่าทำท่ามีชามีเริ่มมีอ่อนแรงอะไรเงี้ยค่ะมีเวลาพอนะคะที่จะใช้ยาค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะป้าหมอ แต่ของเฮียเวทเนี่ยค่ะ หนูใช้วิธี ปรับอาหารค่ะ เพื่อจืดสบายแล้วก็กินที่หน้าบ้านที่ปลูกเนี่ยค่ะปลูกที่กินกินที่ปลูกแล้วก็ ดื่มน้ำสมุนไพรแล้วก็ใช้ธรรมะของอาจารย์แล้วก็ข้อแปดข้อเก้าค่ะ ก็ บางคนเห็นเฮียก็บอกว่าเฮียไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ที่เฮียยังเป็นอยู่ป้าหมอคือ เหมือนแบบว่าจะเดินช้าลงแล้วบางทีขาขวาหรือเวลาเดินจะไม่ค่อยมีแรงอะค่ะบางทีเดินไปด้วยกันเนี่ยต้องดึงเสื้อกลับเลยค่ะเพราะแกจะล้มไปแกเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะแกจะไปข้างหน้าบางทีก็ไปข้างหลังบางทีวันนั้นแซวเลยค่ะโอ้เรากอดกันควงแขนกันเลยนะไม่ใช่ค่ะแกจะล้มแล้วก็เกี่ยวกลับมาค่ะเนี่ยคือสภาพที่เฮียเป็นเฮียเป็นมาตั้งแต่ เจ็ดมกราปีหกสี่ค่ะแล้วมาสิบมก สิบตุลาปีที่แล้วค่ะมาล้มฟาดพื้นที่ปั๊มน้ำมันเพราะเราจะไปห้องน้ำกันหัวฟาดพื้นเลยเลยค่ะ
ตอนนั้นคือไม่ได้ไม่ได้ทานยาอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
ทานค่ะแต่ว่ามันฝนตกหนักมากค่ะเราต่างคนต่างเข้าห้องน้ำกันแล้วพื้นห้อง
อ๋ออันนั้นมันเป็นอุบัติเหตุมั้งคะคงไม่ไม่เกี่ยวค่ะค่ะแต่ทั้งทั้ง
อุบัติเหตุค่ะ ค่ะ ก็เลยก็เลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัวพยาธิสภาพของหลอดเลือดที่ที่อยู่ใน สมองหรือว่าอยู่ในอวัยวะทั่วๆร่างกายเนี่ยค่ะ เท่าที่ได้มีประสบการณ์นะคะเขาสามารถที่จะ ถ้าเผื่อเซลล์เราแข็งแรงไม่มีพิษนะคะเขาสามารถที่จะสร้างขึ้นมาในลักษณะรูปแบบที่ดีได้แต่แต่ถ้าเผื่อพื้นฐานของเราเนี่ยตัวเส้นเลือดของเราพื้นฐานไม่ดีแล้วก็เป็นหลายๆเส้นเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยค่ะก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการที่ไหลเวียนไม่สะดวกสู่เซลล์หรือว่าอวัยวะปลายเนี่ยเกิดขึ้นได้เราก็ต้องสังเกตจากอาการของเราเนี่ยแหละค่ะ ว่า คือมันต้องชั่งน้ำหนักกันเนาะว่าระหว่าง อาการที่เราทานแล้วเนี่ยแล้วเราก็ต้องคอยคุมเรื่องของระยะเวลาของการแข็งตัวของเลือดใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเผื่อระยะนั้นมันยาวเกิน ก็มีความเสี่ยงก็จะต้องลดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีคำตอบตายตัวหรอกนะคะต้องเป็นแล้วแต่กรณีกรณีไปสำหรับท่านที่มีคุณหมอ ได้ดูแล
อืม
เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยค่ะท่านจะมีข้อมูล ครบถ้วนสมบูรณ์ที่จะให้คำแนะนำและการตัดสินใจที่จะเป็นประโยชน์ที่สุดกับผู้ป่วยอยู่แล้วนะคะก็ต้องก็ต้องฟังท่านด้วยค่ะค่ะ
อืมเอ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตพี่พี่หมอกันดานะคะ อันนี้ถามเป็นความรู้เผื่อว่า
เป็นตัวแทน
เอ่อพี่น้อง ที่ฟังอยู่นะคะ หรือว่ามีญาติตรงนี้อยู่เกี่ยวกับเรื่องสโตรกเนี่ยค่ะ เพราะนั้นบางคนบอกว่าถ้าเอ่อเส้นเลือดเปราะ นะคะ เส้นเลือดเปราะไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดเอ่อเส้นเล็ก หรือว่าจะเป็นในกระบวนการของหลอดเลือดหลักอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าหลอดเลือดเปราะพวกนี้นะคะ แล้วก็กลัวนะคะ กลัวว่ามันจะแตกหรืออะไรพวกนี้ เพราะนั้นในกลุ่มพวกนี้ยังสามารถออกกำลังกายหลังดักได้ไหมคะ
ออกได้นะคะแล้วก็เรื่องเรื่องของสโตรกหรือว่า กรณีที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดในสมองเนี่ยนะคะเขาจะมีสองแบบค่ะแบบหนึ่งคือแบบแตกนะคะอีกแบบหนึ่งคือแบบตีบค่ะอาการก็จะ
ค่ะ
เริ่มต้นอาจจะคล้ายคลึงกันที่จะต่างกันก็จะเป็นเรื่องของอาการปวดศีรษะเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นตีบมักจะไม่ค่อยปวดแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นแตกก็มักจะปวดค่ะแล้วก็ต้นเหตุของจะตีบจะแตกนี่ก็จะมีหลากหลายนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องดูดูสภาวะอาการของแต่ละบุคคลด้วยใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเผื่อเราจะ ดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะด้วยศาสตร์ของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยเคยมีผู้ป่วยนะคะน่าจะเป็นแบบตีบอะค่ะเขาเริ่มรู้สึกอ่อนแรงแล้วเสร็จแล้วก็มี พี่น้องเราที่ที่มาเข้าค่ายอะค่ะท่านรู้จักท่านก็เลยแนะนำว่าถ้ากล้าก็ให้ดื่มน้ำปัสสาวะนะเขาก็ดื่มนะคะเขาดื่มปรากฏว่าเขาฟื้นตัวเร็วมากเลยค่ะในขณะที่อีกคนนึงมาไล่เลี่ยกันเลยคือทุกวันเลยนะคะที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะจะมีมีผู้ป่วยที่มาเอาอยู่ๆก็คืออ่อนแรงไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ท่านอีกท่านหนึ่งท่านไม่ได้ดื่มนะคะปรากฏว่าท่านต้องอยู่โรงพยาบาลนานกว่าเยอะเลยนะคะค่ะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นแนวทางนะคะเป็นคำตอบแนวทางแห่งการดูแลตนเองแบบพึ่งตนใช่ไหมคะพี่หมอก็คือ
ค่ะ
ยังไงซะก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อนดื่มไปเถอะ <laughs> ไม่ได้เสียหาย <laughs> ไม่ได้ซื้อได้หา
ค่ะก็เราผลิตยาแล้วก็ท่านอาจารย์หมอเขียวก็ได้
Delivery เองค่ะ
บรรยายแล้วก็พี่น้องเราหลายๆท่านก็ค้นคว้ามานะคะว่าในตัวปัสสาวะเนี่ยเขาก็จะมีสารที่ละลายลิ่มเลือดได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เชื่อนะคะเพราะว่าหลายๆหลายๆคนที่ที่มีอาการนะคะแล้วแบบเส้นเลือดตีบอะแล้วเขาเขากล้าดื่มอะค่ะเขาส่วนใหญ่เขาก็หายได้ดีนะคะฟื้นได้ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ก็เอ่อของบิวเคยแนะนำผู้ป่วยที่ยังยี้อยู่อ่ะพี่หมอเขายังยี้นะคะยังยี้อยู่เนี่ยนะคะพี่บิวก็แนะนำว่าให้ใช้กระบวนการผสม นะคะใช้ผสมเอานะคะหนึ่งเอ่อน้ำปัสสาวะครึ่งแก้วผสมน้ำเปล่าครึ่งแก้วคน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 ให้เข้ากันแล้วเทออกไปก็ครึ่งแก้วแล้วเติมเข้าใหม่อีกครึ่งแก้วก็ให้เต็มเป็นรอบที่สองอะนะคะแล้วคนคนคนมันไม่มีกลิ่นมันไม่มีรสแต่มันได้พลังงานเขาก็ไปลองนะคะเขาลองครั้งเดียวเขาบอกแล้วผมจะไปทำอะไรให้มันยุ่งยากผมก็ลองดื่มเลย <laughs> พอบอกเทคนิคยุ่งยากให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอย่างนั้นต้องมานั่งคนนั่งเทเดี๋ยวได้ครึ่งเดี๋ยวไม่ได้ครึ่งก็เลยบอกงั้นดื่มเลยละกันเขาก็ได้ดื่มนะคะเพราะนั้นมันก็คืออันนี้คือแนะนำให้สำหรับคนที่ยังยี้นะคะยังไม่กล้านะคะยังไม่กล้าแต่ก็
แล้วก็จริงๆแล้วเรามุมมองในเรื่องของการที่เราใช้ยาในตัวเราเนี่ยนะคะเขาเขาไม่มีผลเสียอะไรเลยนะคะไม่ว่าคือถ้าเรากินได้ผลก็ได้ผลไปใช่ไหมคะไม่ได้ผลเขาก็ไม่ได้เกิดโทษแต่ว่าถ้าเป็นยาเคมีนี้ยอมรับนะคะว่าถ้าเขาไม่ได้ให้ผลบางทีเขาก็ให้โทษเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีมี
ค่ะ
คุณอาคุณอานะคะท่านมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะคือเส้นเลือดที่ในสมองเริ่มเริ่มตีบแล้วก็ได้รับยาป้องกันไม่ให้ไม่ให้มันตีบอะค่ะคล้ายๆกับให้ยาต่อเนื่องไปเรื่อยเลยไอ้ตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงได้แต่นึกในใจว่าเออภาวนาว่าอย่าให้เกิดแตกเลยเนาะปรากฏว่าก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะหลังจากนั้นสองปีเนี่ยท่านคือคือสมองคนอายุสูงอายุเนี่ยค่ะ ตัวเนื้อสมองเนี่ยเขาจะเริ่มฝ่อนิดหน่อยนะคะคราวนี้เนื้อสมองเนี่ยเขาจะไม่เขาจะเป็นคล้ายๆวุ้นนะคะอยู่ในกะโหลกศีรษะเนี่ยไม่เวลาขยับเขย่าเนี่ยค่ะเขาก็จะเขาก็ขยับด้วยนะคะเขาไม่ใช่เป็นอะไรแข็งๆ แล้วคราวนี้มันจะมีเส้นเลือดอะค่ะที่ที่เชื่อมระหว่างตรงกะโหลกกับตัวเนื้อสมองเนี่ยค่ะ เส้นเลือดเขาก็เส้นเล็กๆใช่ไหมคะขยับไปหัวโขกโดนนิดหน่อยเราอ่ะใช่ไหมไปเดี๋ยวเราก็หัวโขกประตูได้เดี๋ยวเราก็หัวโขกตู้ได้อะไรเงี้ยค่ะหรือหรือว่าก้มลงไปใต้เก้าอี้ก็หัวโขกโต๊ะ โขกเล็กๆน้อยๆแล้วก็มียาละลายลิ่มเลือดด้วยเนี่ยเขาก็ช่วยนะคะที่จะทำให้มีโอกาสเลือดออกได้ประมาณนี้ค่ะปรากฏว่าท่านก็ได้มีเลือดออกแล้วก็ต้องไปผ่าค่ะเอาเอาเอาลิ่มเลือดออก <laughs> สองรอบนั่นนะคะเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ก็ ท่านมีชีวิตอยู่นะคะแต่ว่าท่านก็จะไม่เหมือนปกติช่วยเหลือตัวเองได้น้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะนั่นหมายความว่าต้องต้องระมัดระวังในเรื่องของส่วนบนเนาะที่หมอศีรษะเราเนี่ยนะคะพยายามอย่าไปโขกหรือไปกระแทกอะไรมากๆนะคะมันสะสมนะคะเหมือนสะสมเรียกช้ำสะสมนะคะมันเป็นลักษณะของอาการช้ำสะช้ำสะสมก็ก็มีได้
ใช่ใช่
ค่ะค่ะอันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หมอมากค่ะ
ค่ะยินดี
ขอบคุณป้าหมอมากค่ะ ให้ความรู้ให้หายข้องใจเลยค่ะไม่งั้นก็เป็นวิตก เพราะว่าจริงๆแล้วเฮียเวทแกไม่ยอมทานยา ทุกวันนี้แกทานแค่ baby aspirin แปดสิบห้ามิลลิกรัมใช่ไหมคะหนึ่งเม็ด
แปดสิบสอง
ไดโตแซน ห้าสิบมิลลิกรัมคุณหมอวัชระให้ทานแค่ยี่สิบห้า
แปดสิบสองมิลลิกรัม
มิลลิกรัมค่ะทานเท่านี้เองค่ะนั้นไม่ได้ทาน นอกนั้นก็เพื่อจืดสบายอย่างเดียว แล้วก็ดูแลตามหลักแพทย์วิถีธรรมกับป้าหมอ
ค่ะก็ถ้าเผื่อเราดำเนินวิธีการดูแลตัวเองครึ่งหนึ่งคุณแม่คุณหมอช่วยอีกครึ่งหนึ่งแล้วเราก็สบายดีเราก็ทำไปอย่างนี้ค่ะก็ไม่ก็ไม่ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะอ่าเป็นได้ก็หายได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะป้าหมอ
ขอบคุณครับ
หายได้เท่าไหนเราก็ต้องพอใจเท่านั้นนะคะมันก็ยังดีกว่าไม่หายเนาะ <laughs> สาธุค่ะ
ครับ
ดวงในห้องซูมมีคุณ
เอ๊ะพี่หมวย พี่หมวยคะเดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึงไหนๆเราคุยเรื่องนี้นะแล้วเรามีผู้ป่วยจริงอ่ะนะคะอยากให้เฮียเวทเนี่ยได้เล่าเป็นประสบการณ์ให้กับให้กับพี่น้องเรานะคะก่อนที่จะไปคำถามอีกอีกข้อหนึ่งเนี่ยนะคะในเรื่องของ
นัน ค่ะ ค่ะ ต้องต้องถามเจ้าตัวค่ะพี่ผิวจะ
ค่ะค่ะนั่นแหละนั่นแหละนะคะจะต้องต้องบอกพิธีกรก่อน
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะขอ เวทนิดนึง
<laughs> เขาก็พิธีกรค่ะเฮียเวทพิธีกรสาม
ค่ะค่ะนะคะ อ่าถามเฮียเวทนิดนึงว่าอาการสโตรกที่เฮียเวทเป็นเนี่ยนะคะมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะลางบอกเหตุอะไรไหมคือมีอาการเวียนหัวหรือมีอาการมึนนอนอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า
อืม
ลางบอกเหตุว่าเราจะเป็นเนี่ยนะคะมันมีอาการอะไรบ้างไหม
ครับ คือ <coughs> ก่อนหน้าที่จะสโตรกในวันเริ่มขึ้นนะครับ ในคืนวันนั้นนะ ผม จะไปหยิบกระดาษ ซึ่งเป็นกระดาษสีแดงนะครับ จะไปทำงาน พอหยิบขึ้นมาโอ้โหรู้สึกว่า กลิ่นทำไมมันเหม็นเหลือเกิน ทั้งๆที่ว่า มันเป็นกระดาษสีแดงธรรมดานะครับ รู้สึกว่ามันเหม็นมาก จนกระทั่ง มือ มือเท้าเนี่ยอ่อนแรงมือขวาเนี่ยอ่อนแรงครับ แล้ว พอวันรุ่งขึ้น หมวยก็บอกว่างั้นพรุ่งนี้เช้า คือเย็นวันนั้นน่ะก็บอกว่า จะไปหาหมอ คลินิกที่แถวบ้านแล้วกันผมก็คงไม่เป็นไรมั้ง เลยไม่ได้ไปหาหมอ พอวันรุ่งขึ้น จะไปเดิน พอเดินไม่ ไปได้ไม่เท่าไหร่ครับ รู้สึกว่าขาเนี่ย มันเหมือนก้าวไม่ออกไม่มีแรงเลยครับแล้วก็ จะเหมือนกับไม่มีแรงก้าวไม่ออกเลยครับอย่างนั้นมือก็ อ่อนแรงไปด้วย ข้างขวาเนี่ยครับมีปัญหาเลย ตั้งแต่นั้นมามันก็เลยเป็นอาการลักษณะที่ว่า มือขา ข้างขวาเนี่ยอ่อนแรง แต่เวลานอนนี่รู้สึกว่าสมองด้านซ้ายเนี่ยครับ จะเจ็บเจ็บนิดหน่อยนะครับอยู่ครับ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ พอวันที่เป็นก็หมวยก็ พาเข้าโรงพยาบาลใกล้ที่สุด ก็คือที่ตากสินนะครับ
ก็แสดงว่าของเฮียเวทนี่คือจุดเริ่มต้นคือจากกลิ่นก่อน
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะจากกลิ่นคืออาการก่อนหน้านั้นอาการเวียนศีรษะหรือว่าอาการมึนงงพวกนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่เป็น ไม่เป็นเลยเริ่มจากสภาวะของจมูกก่อนเลยนะคะการรับรู้กลิ่นที่ที่ที่รู้สึกว่าจากน้อยแต่เรารู้สึกมันมาก
ไม่เป็นเลย ไม่
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ารับเขาเรียกจมูกไวผิดปกติ หลังจากนั้นอ่าใช่ไหมอ่ามีเขาเรียกจมูกได้กลิ่นชัดเจนอ่าจมูกอ่าชัดเจนแบบแบบผิด
<laughs> คงจะเป็นอย่างนั้น เหมือนกับ
ผิวเห็นกระดาษไหมคะกระดาษงานฝีมือเหมือนกระดาษทำซองจดหมายอะไรอย่างเงี้ย
ปกติ อ่า ค่ะกระดาษ
กระดาษ เฉยเนี่ยกระดาษแบบนี้ค่ะที่
อืมค่ะแล้วก็หลังจากที่จมูกได้กลิ่นที่ที่ที่ชัดเจนมากกว่าปกติเนี่ยแล้วก็เอ่อพอวันรุ่งขึ้นก็เริ่มมีอาการคือวันรุ่งขึ้นใช่ไหมถึงไปเดิน
ครับ
ค่ะก็ถึงจะมีอาการอ่อนแรง
ใช่ พอลุกขึ้นไปเดิน
อืมถึงจะมีอาการขาอ่อนแรง
ครับมือขาอ่อนแรงเลยครับ
ค่ะ
คือเราไปเดินกันเป็นปกติอะพี่ปิ๋ว
ค่ะ
ละประมาณครึ่งชั่วโมง
อืมค่ะ
แต่วันนั้นน่ะเฮียเดินได้ห้านาทีเฮียก็เรียกก็ถามว่าเป็นไร ทำไมมันแปลกๆแล้วแกก็เดินต่อ จนครั้งที่สามอะแกบอกหมวยบอกเฮียเป็นไรเขาก็บอกว่าหมวยไม่ไหวแล้วเราก็เลยพากันนั่งแท็กซี่ไปเพราะตากสินใกล้ที่สุด พอไป
อืมอืม
เขาก็แท็กซี่ก็ดีค่ะก็บอกบุรุษพยาบาลว่าลุงแกไม่สบายแกไม่มีแรง นี่ก็บอกไม่เป็นไรผมเดินได้บอกว่าบุรุษพยาบาลมาวัดความดัน สองร้อยห้าสิบ
อืม
ร้อยร้อยห้าสิบหรือไงเนี่ยค่ะเขาล็อกตัวเลยค่ะเขาไม่ให้เดิน แล้วก็เขานอนเฝ้าดูอาการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันสองทุ่ม ก็ให้ admit admit อยู่ห้าวัน แล้วเฮียก็เข้าโรงพยาบาลก็ทานอาหารที่โรงพยาบาลไม่ได้ก็เอาข้าวต้ม กับเกลือเนี่ยให้ทานสองวันแล้วก็ทำน้ำยะนางไปให้กินที่โรงพยาบาลก็ไปแจกเตียงข้างๆห้องนี้เป็นห้องชาย ก็หกเตียงเนี่ยแปลว่าติดน้ำยะนางกันไปด้วย ก็เลยขอโรงพยาบาลขอว่าไม่ต้องนั่งแท็กซี่มาได้ไหมเนี่ยจากบางมดเนี่ยมาเนี่ยเอาน้ำมาให้ให้กินอย่างเงี้ยวันละสองรอบ หนึ่งอายุเราก็เยอะแล้วเราเหนื่อยสองงานเราก็ต้องทำอาชีพเราต้องต้องส่งของก็เขาก็เห็นใจเขาก็ให้ ก็เลยให้ดื่มน้ำย่านางที่โรงพยาบาลแล้วก็ให้ทำทานข้าวต้ม พอวันที่สามก็ให้ยืนข้างเตียงเพราะหมอไม่ให้ลงจากเตียงนะที่ไปแล้วเนี่ยสองวันเนี่ยไม่ให้ลงจากเตียงเลยพอวันที่สามก็บอกเฮีย ลองยืนข้างๆเตียงดู เฮียเขาอยู่หน้า โอ พี ดี อ่ะเขาดูเราตลอดไอ้สองคนนี้ทำอะไรก็ให้เฮียเฮียลองยืนดูเฮียบอกหมวยเฮียยืนได้ แต่แล้วก็ให้เฮียเฮียลองก้าวก้าวหนึ่ง แล้วก็ก้าวที่สองแล้วก็ก้าวที่สามบอกเฮียขึ้นเตียง กลางวันเราก็เล่นแบบนี้อีก ตอนเย็นเราก็ทำแบบนี้อีก วันที่สามก็ เอาขวดดีท็อกไปโรงพยาบาล ขอไปอย่างดีเลยแล้วก็ไปบอก โอ พี ดี บอก ลุงแกไม่ได้อาบ สระผมอาบไม่ได้อาบน้ำสระผมมาสองสามวันแล้วลุงแกหงุดหงิด ขอเข้าไปช่วยลุงอาบน้ำหน่อยนะเขาบอกได้เฮียทำดีท็อกเลย ปรากฏว่าเฮียก็ทำดีท็อกในวันที่สาม สองเวลาเช้าเย็น วันที่สี่เฮียก็เดินเข้าไปทำเองได้แล้ว วันที่สี่ตอนบ่ายหมอก็มาบอกว่าพรุ่งนี้คงจะให้ ลุงกลับได้แล้วนะ เนี่ยคือหลักที่ที่หมวยใช้คือหมวยใช้หลักของแพทย์วิถีธรรมทุกอย่างตั้งแต่น้ำอาหารแล้วสิ่งที่หมวยไปทำในโรงพยาบาลคือหมวยเขาเปิดธรรมะของอาจารย์ในโรงพยาบาลในห้อง ที่อยู่ป่วยเนี่ยคนป่วยด้วยกันก็ฟังกันทั้งหกคน ก็ตอนเราออกมาคนที่ออกมาก็บอกว่าไม่อยากให้คุณออกนะถ้าอยากให้คุณอยู่เพราะได้กินน้ำก็กินแล้วรู้สึกเขาสบายตัวแล้วเขาไม่ค่อยร้อนไม่อึดอัด แล้วได้ฟังธรรมของอาจารย์ธรรมะของอาจารย์เนี่ยบางช่วงบางตอนที่อาจารย์บรรยายมันสนุกอะพี่ปิ๋วมันตลก เขาก็ได้ผ่อนคลายได้คลายเครียดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยบอกว่า ทางที่เราทำเนี่ยเรามั่นใจค่ะว่าหลักแพทย์วิถีธรรมอะช่วยเฮียได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเฮียเนี่ย มันเป็นวิบากกรรมดีกรรมร้ายที่มันมาเราก็ยินดีจะรับมันแล้วก็ผ่านมันไปค่ะ ทีนี้ว่า ก็อยากให้เป็น เอ่อเหมือนกับอะไรฮะข้อคิดหรือว่าแบบอย่างสำหรับท่านที่เป็นหรืออาการใกล้เคียงกับเราค่ะ สิ่งแรกที่อยากให้ทำคือทำใจค่ะ วันแรกที่หมวยพาเฮียเข้าโรงพยาบาลเนี่ย พอเขาให้เฮียนอนสังเกตการณ์หมวยก็ต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยหมวยก็ทำใจค่ะอะไรจะเกิดก็เกิดถ้าเราจะต้องอยู่คนเดียวเราก็ต้องพร้อมที่จะอยู่คนเดียวแต่ถ้าเรายังไม่ต้องอยู่คนเดียว ให้กันได้ที่ไหนเต็มที่ที่ไหนสุดตรงไหนเราทำให้หมดค่ะ แล้วถ้าเราจะต้องแยกจากกัน เราก็จะแยกจากกันค่ะด้วยความสุขค่ะเราจะไม่ไปคิดห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงนู่นห่วงนี่อะไรแม้แต่ลูกก็บอกลูกค่ะ ว่าลูกอยู่ต่างประเทศ เราก็ฝึกจากกันตั้งแต่วันนี้เพราะเราจะไม่รู้ว่าใครจะจากก่อนกันหรือใครจะไปอะไรก่อนกัน ก็ก็ก็ใช้แพทย์วิถีธรรมกันแม้ลูกหมวยติดโควิดก็ ก็ใช้หลักแพทย์วิถีธรรมค่ะแล้วก็ทานสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะไม่ไม่ได้ ทานยาฝรั่งเลยขนาดลูกฉีดไฟเซอร์สามเข็มนะคะ นั้นทุกอย่างค่ะหนูเชื่อว่าอยู่ที่วิบากกรรมแล้วก็อยู่ใจของเราเนี่ยค่ะ ว่าเรายินดีรับวิบากมันมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ แล้วเราใจแค่ไหนอะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเจ๊หมวยมากเลยนะคะที่ที่ช่วยแชร์นะคะเพราะเห็นว่าเรามีโจทย์เนาะน้องจวงนะคะค่ะทีนี้เชิญน้องจวงค่ะรู้สึกจะมีคำถามเข้ามาอีกในห้องแชทซูมนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะพี่ปิ๋วเดี๋ยวตรงสโตกเนี่ยเมื่อกี้มี เดี๋ยวนะคะ อ๋อ มีคุณจันเจ้าอะค่ะ นะคะได้ลงเอ่อเขียนมาในแชทว่าอาหารที่มีน้ำตาลจะทำให้หลอดเลือดแข็งกระด้าง เสี่ยงต่อหลอดเลือดแตกง่ายสโตรกควรหยุดกินแนวหวานๆค่ะ
<laughs> ค่ะ
พี่จวงคุณจันเจ้าเป็นจิตอาสาเหมือนกันมั้ง
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะสโตรกหรอกค่ะแนวหวานๆเนี่ยค่ะถ้าเลี่ยงได้
เบาหวานก็ใช่
ก็ควรจะเลี่ยงนะคะ ค่ะ อ่านะคะ